เปิดภาพเรือนหอเวียร์วิกกี้สุดอลังการน่าอยู่ วิศวกรตรวจเสร็จเรียบร้อย เตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่กันแล้ว ล่าสุดระหว่างดาราหนุ่มหล่ออย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ภรรยาสาวสวยนอกวงการที่เพิ่งจะประกาศตั้งท้องไม่นานมานี้ ล่าสุดวันที่ 3 กันยายน มีการเปิดเผยภาพบ้านหรือเรือนหอของเวียร์กับวิกกี้เป็นหมู่บ้านหรูย่านกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ ซึ่งมีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าเรือนหอหลังนี้ราคาไม่เบาเลยโดยทางเพจ Facebook Home Care ตรวจบ้านทาวน์โฮมคอนโดกับสามัญวิศวกรได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าขอบคุณพี่เวียร์พี่วิกกี้ที่ไว้วางใจทีมสามัญวิศวกรโยธาจาก SC ครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ